ดอกแคนานะคะ วันนี้พินเอามาทำ ลาบอร่อยมากเป็นลาบเจค่ะทุกคน เริ่มจากที่เราเอาดอกเนี่ยแหละค่ะดอกเนี่ยแหละค่ะ เอามาลวกนะคะ ปกติเราจะเห็นว่าคนเนี่ยตั้งที่มันปลูกเอาไว้แล้วก็แบบทิ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันมีประโยชน์มากค่ะสรรพคุณมันคือช่วยขับประจำเดือนค่ะ แก้ท้องผูก และก็ขับลมรวมถึงน่าจะมีส่วนในการบำรุงเลือดด้วยค่ะ อันนี้นะคะ เราไปเก็บได้ตามที่ปลูกตามบ้านนอกอะค่ะตามคันนาหรือตามที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้เป็นอาหาร และวันนี้ทำไมจึงเอามาทำเป็นลาบเจคะทุกคนก็เนื่องจากว่าเรามีเห็ดหูหนูค่ะ สิ่งที่ประกอบก็คือดอกแคต้มเห็ดหูหนูต้มนะคะ แล้วเราก็มาหั่นให้มันไม่ต้องละเอียดมากไม่ต้องฝอยมากเนาะไม่ต้องหยาบมาก มีข่าละเอียดค่ะข่าซอยละเอียดตะไคร้ซอยละเอียดหัวหอมแดง พริกซอยหยาบหัวหอมก็ซอยหยาบกระเทียมซอยหยาบแกะเอาแต่เนื้อในๆเนาะ ในนี้เราไม่ใช่แค่กินดอกแคเพื่อที่จะไปบำรุงเลือดหรือต้านลมอย่างเดียว เรายังมีผักชีลาวค่ะเนี่ยก็มีประโยชน์อีกหลายอย่าง แต่วันนี้จะไม่ขออธิบายสมุนไพรนะคะ ก็จะขอพูดถึงการทำลาบนะคะ เราก็เอาข้าวคั่ว ข้าวสารเราดีๆนี่แหละเอาไปคั่วให้มันหอม แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดเลยนะคะตำหรือบด ก็ได้นะคะ เวลามันกรอบเมื่อคั่วแล้วทิ้งไว้สักพัก พอเขาแบบกรอบก็จะบดง่าย แล้วเราก็ใช้นะคะ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาเจเลยนะ ถ้าไม่มีก็เอาพริกนี่แหละ พริกคั่วหนึ่งอย่าง แล้วก็เอาพริกที่มันมีเป็นน้ำพริกเผาเจไม่มีก็เอาส้มมะขามก็ได้นะคะ ลักษณะก็คือทุกอย่างเผาหมดแล้วก็โขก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 รวมกัน หน้าที่เราก็คือบีบมะนาวใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วคนให้มันเข้ากันนะคะ ระหว่างที่เราลาบทำทุกอย่าง เหมือนลาบที่เรากินลาบหมูลาบก้อยอะไรลาบ ปลา ลักษณะคล้ายกันนะคะ แต่วันนี้มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ที่ทำแบบนี้แล้วคุณก็หากินที่ไหนไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่ทำเองที่บ้านนะคะ เพราะพินก็ทำกินเองที่บ้านไงจ๊ะ นะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เทคนิคการทำอาหารให้อร่อย ไม่มีอะไรเลย ใส่ใจค่ะ ใส่ใจ ถ้าเราคิดโฟกัสว่าเราจะทำอาหารออกมา ให้ได้ อร่อย เราต้องมองไอเดียออกไปแล้วว่า เฮ้ย มันต้องมี3รส เทคนิคง่ายๆ คือมีอาหารต้องมีรส3รส เช่น ลาบยำต้องมี3รส ไม่ว่าจะเป็นน้ำราดปลาก็ต้องมี3รสนะคะ แต่วันนี้เรา มาเห็น แบบนี้เนี่ยเราก็จะสงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไร มันคือลาบ เห็ดหูหนูกับผักดอกแคนะคะ สวัสดีค่ะ